โอ้โห ควานต้อม
ครับผมสวัสดีครับ
นี่เป็นไงกี่กิโล
โอ้
โอ้
โอ้โห
ใหญ่มากเลยนะครับ ดูครับ
เท่าตัวผมเลยครับเนี่ย
เท่าตัวเลยครับ10 กว่าโลแล้วมั้งนี่
กว่าโลประมาณ10 กว่าโล
ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ก็วันนี้เราพามา <coughs> อัปเดตอาการของแม่ใหญ่นะครับ แม่ใหญ่เมื่อวานปวดท้องนะครับ FC ปวดท้องตอน ประมาณ5 โมงครับ เจ็บบิด นอนลุกนอนลุกเหมือนวันนั้นนะครับ ก็ ที่กำลังออกนะครับ มูลกำลังออกตอนประมาณตี 2นะครับ ผมมานอนเฝ้าอยู่ข้างล่างนะครับ ปวดท้องเฉียบพลันครับ แม่ใหญ่ <coughs> นี่ครับ ก็มานอนเฝ้าเมื่อคืนโอ้ใจหายหมดเลยนะครับ เห็นแก เขาเรียกว่าแกเบ่ง กว่าจะออกนะครับ FC ใช้เวลา แกเริ่มเบ่งประมาณ เที่ยงคืนครับ เริ่มเบ่งประมาณเที่ยงคืนครับ แล้วก็มาออกตอนประมาณตี 2เกือบตี 3นะครับ FC ก้อนนี่โอ้ ใจมากเลยนะครับ ใหญ่จนชนิดที่ว่าเกือบเท่ากระติกน้ำนะครับ น้ำหนักน่าจะประมาณเกือบ10 กิโลมั้งครับ FC ก็เป็นเหมือนวันนั้นแหละครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นภาวะ แกเคี้ยว ไม่ค่อยละเอียดแล้วแกรีบกลืนนะครับ แล้วทีนี้หญ้าก็ไปพันกัน ไปก่อตัวกันเป็นก้อนใหญ่เลยนะครับ ก้อนใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับนี่ แม่ใหญ่ของเรานี่เป็น ช้างค่อนข้างที่จะมุมมามนะครับกินรีบนะครับ กินรีบกลืนมากเลยนะครับ อันนี้ออกประมาณ เที่ยงคืนนะครับนี่อันนี้ ก้อน ก้อนใหญ่จะออกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูก้อนใหญ่นะครับ FC ใหญ่ขนาดไหนนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ครับ ก้อนใหญ่มากเลยนะครับนี่ ใช้เวลาเบ่งประมาณ3 ชั่วโมงนะครับกว่าจะออกนะครับ ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่จน เวลาแกเบ่งนี่ แกหันหน้าไปทั่วเลยนะครับนี่กว่าจะออกให้นะครับ แม่ใหญ่ของเราเป็นช้าง ค่อนข้างที่จะกินตะกระนะครับ FC ตะกระมากเลยนะครับ ก็ผมก็ไม่กล้าให้กินเยอะนะครับตอนนี้ ผมให้กินแค่ พอประมาณนะครับเพราะว่าแกกินแล้ว แกชอบเป็น ต้องให้แก ถ่ายท้องดีกว่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้กิน เยอะๆนะครับ ก็สภาพแกตอนเบ่งนี่โรยมากเลยนะครับ เห็นแล้วสงสารนะครับ ข้างหลังนู่นก็แม่แป้งล่ำนะครับแป้งล่ำนี่ไม่เป็นไรนะครับ แต่แม่ใหญ่ของเรานี่โอ้ นอนไม่หลับเลยครับเมื่อคืน ผมมานอนหลับตอนมูลก้อนใหญ่ออกนะครับนี่นอนหลับ ดูครับ เวลาหายดีนี่ เดินทั่วเลยนะครับแม่ใหญ่ เมื่อคืนนี้ เป็นห่วงมากเลยนะครับเป็นห่วงจน ไม่หลับไม่นอนนะครับนอนเฝ้าจน คือวินาทีตรงนั้นนี่เห็นแล้วผมไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ถ้ากลางคืนไม่ออกนี่ ผมว่าตื่นเช้ามาวันนี้นี่ น่าจะโดนสวนทวารนะครับ ก็ สวนทวารนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทวารช้างนะครับ ก็ต้องใช้มือยาวๆนะครับสวน แกเป็นเหมือนวันนั้นนะครับวัน เดือนที่แล้วนะครับที่แกเป็นเหมือนกันเลยนะครับคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ เป็นแบบ มูลก้อนใหญ่นะครับ แล้วกว่าจะเบ่งออกนี่โอ้ ปาไปประมาณ3 ชั่วโมงมั้งครับออกมาออกตี 2เกือบตี 3นะครับ แกเบ่งตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ ผมเห็นแล้วผมสงสารมากเลยนะครับ ก็เราก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับ เพราะว่าให้ ก่อนนั้นประมาณ ทุ่มหนึ่งก็ให้กินยา ที่หมอให้นะครับเป็นยาคลายกรดนะครับของ AX นะครับ คลายกรด แกก็กินไปประมาณ10 กว่าเม็ด ก็หลังจากนั้นแกก็ตดอยู่ประมาณเที่ยงคืนตดหลายครั้งอยู่นะครับ ก็แกก็เริ่มเบ่งมูลออกมาครับมูลก้อนเมื่อกี้นะครับก้อนใหญ่มากเลยนะครับ เบ่งออกมาก็ ใช้เวลา3 ชั่วโมงนะครับกว่าจะออกนะครับ โอ้ผมเห็นแล้วผมโล่งใจเลยครับ เห็นวินาทีตรงที่เขามูลตกลงมานี่ ดีใจมากเลยนะครับ ก็เขาออกเองธรรมชาตินะครับ ถ้าไม่ออกนี่เราได้ สวนทวารแน่นอนครับ ดูสีหน้าแม่ใหญ่ เป็นไงแม่ใหญ่ หายแล้วบอก ดูหน้าแกหน่อยครับ นี่ หายไวๆนะ ผมโอเคครับผม ก็หายไวๆนะครับแม่ใหญ่ทองคูณ ดูนางหิวเลยนะครับนี่นาง ออกมูลก้อนนั้นนี่นางหิวเลยนะครับ FC ก็ มาอัปเดตอาการของแม่ใหญ่นะครับ ก็หายดีคุณหมอจะเข้ามาตอนเช้าๆนะครับ ตอนสายๆนะครับเดี๋ยวคุณหมอเข้ามาดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืม ติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผมสวัสดีครับ